พี่มิวค่ะมนต์รัก 2567เป็นยังไงบ้าง
ครับผม
เวอร์ชันนี้พี่คราวของเรา
ก็ตื่นเต้นครับผมเพราะว่าเป็น
เขาบอกให้เอาเลยได้เอาเลยครับพี่มิวต่อเลย
อีกเวอร์ชันใหม่
เอาจะเอาไง
เป็นอีกเวอร์ชันใหม่ครับผมที่ตามชื่อเรื่องเลยคือ 2567 ก็จะเป็นมนต์รักลูกทุ่งในเวอร์ชันปัจจุบันครับผมก็จะมีการใช้เทคโนโลยีในปัจจุบันต่างๆ
ที่แบบการหรอก
ที่เขาใช้ iPad อะไรพวกนี้ครับผมก็จะแตกต่างจากเวอร์ชันเก่าๆครับ
อ่ะเดี๋ยวเอาเรื่องนี้ไปคุยพร้อมกัน4 โมง
อ่ะแล้วคิด
<laughs> เอาเรื่องของเรา
ซะว่าเกินเรื่องของเรา
เอาเรื่องของเรา
เอาเรื่องแฟชั่นเซ็ตล่าสุดที่ปล่อยเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
แฟชั่นเซ็ตอันไหนมีหลายอัน
เซ็ตคู่
ครับผม
อ่า
เป็นยังไงบ้างคะเซตนี้คือยังไง
อ๋อของบาซาสิงคโปร์ใช่ไหมครับผม
เป็นยังไงบ้างมันเอาวิเขาติดต่อมายังไงบ้างทำไมถึงเขาเลือก
ก็ทางสื่อแล้วก็ทางแบรนด์ติดต่อมาครับ ก็เป็น collab กับแบรนด์ทอสด้วย ก็หวังว่าจะได้มีโอกาสทำงานกันครั้งหน้าด้วยครับผม
ตอนเขาติดต่อมาตื่นเต้นไหมครับที่ต้องถ่ายคู่กันเลย
แล้ว
ตื่นเต้นก็เป็นครั้งแรกเลยครับที่ได้มีโอกาสมาถ่ายด้วยกันครับ
เราคิดว่าคู่เราอะไรมีอะไรเข้าตาเขาเขาถึงเลือกเรา
ไม่รู้เหมือนกันอันนี้ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันครับผมที่ทางนั้นติดต่อมา
อืม
จริงๆตอนติดต่อมาเขาให้วางเป็นคอนเซ็ปต์อะไรเขา
เออ
คือตามคอนเซ็ปต์ของเขาเนี่ย ต้องบอกว่าตอนแรกที่ส่ง reference มานะครับผมจะเป็นอีกแบบหนึ่งจะมีความแฟชั่น แล้วก็มีแสงสีที่มากกว่าที่ปล่อยไป แต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตอนหน้างานทาง director เนี่ยเขาปรับเปลี่ยนอะไรยังไงถึงได้ออกมาเป็นเวอร์ชันนี้
เขาบอกไหมคะว่าต้องแซ่บหรือว่าต้องเซ็กซี่อะไรแบบนี้ไหมคะ
ไม่เลยนะเขาก็คงอยากได้ความแบบความ express สีหน้าอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็จะเห็นว่าการถ่ายครั้งนี้เนี่ยมันจะค่อนข้างแตกต่างมันจะไม่ได้เชิงแฟชั่นมาก
อืมหรือว่า
แต่
จริงๆอันนี้คือติดต่ออันนี้ติดต่อมิวมาพร้อมตุลเลยหรือว่าติดต่อแยกกันติดต่อคู่กันเลยทีเดียว
หน้างาน
ก็ติดต่อมาทางผมได้แล้วครับผมแล้วก็ผู้จัดการผมได้แหละน้องน้องผมก็เป็นคนคุยเหมือนเดิม
อืม
หรือว่าเป็นเพราะจังหวะที่แบบว่าตุลกลับมาอยู่ไทยแล้วก็เลยมีโอกาสได้ถ่ายคู่กันเป็นครั้งแรก
ได้ถามเขาไหมคะว่า
ใช่ใช่ก็เป็นไปได้ครับ
อืม
ก็เหมือนกลับมาแล้วก็อาจจะแบบเริ่มรับงานได้แล้วนะอะไรแบบนี้
แล้วตอนที่พี่มิวไปทาบทามอะเป็นยังไงบ้างตัว
จริงๆมีงาน
ครับผม
เขาถามตุลอ่ะ
ก็ติดต่อมาทางพี่มิวไงเออ
ผมต้องทำ
ใช่
เป็นไงบ้างเขาแบบว่า
เรียกว่าทำ
เออ
ครับผมก็เขาก็รู้สึกว่าโอเคเป็นครั้งแรก เย้
บิ๊กเซอร์ไพรส์
ครับผมเป็นเซอร์ไพรส์
จริงๆอ่ะเมื่อกี้ตอบว่า
ก็ พอติดต่อ คุยกันแล้วกันใช้ว่าคุยกันแล้วกันก็พอคุยกันผมก็รู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ได้ลองมาถ่ายด้วยกันนะครับว่าเป็นยังไง
หรือว่าคอนเซปต์ต่างๆมันคอนเซปต์ต่างๆมันตอบโจทย์สำหรับคู่เราครับหรือยังไง
บรรยากาศ
ก็ตัวคอนเซ็ปต์นะครับ
เออ
คือด้วยความที่ทอสเนี่ยจะเป็นแบรนด์ที่มีความนิ่งๆมีความแบบดูความ businessman ซึ่งค่อนข้างจะเข้ากับ character ของทั้งตุลด้วยของคุณด้วยก็เลยคิดว่าเหมาะ
ครับ ขออนุญาตหลายๆคนแซวกับเซตที่มันออกไปมันเหมือนว่าเป็นการ grand opening แบบเปิดตัวรับต้นปีเลย
ไม่ก็ถ้าได้ไปดูบทสัมภาษณ์จริงๆก็เป็นการเล่าเรื่องครับผมว่ามาเจอกันได้ยังไงผ่านงานอะไรมาบ้าง แล้วก็ในอนาคตเนี่ยการทำงานของแต่ละคนจะเป็นยังไงบ้างภายในความรัก
แล้วบรรยากาศการทำงานมันเป็นยังไงบ้าง
ก็ happy สนุกดีครับก็เหมือนได้กลับมาถ่ายแบบ
มันได้
เขินเขินไหมคะ
เขินนะถึงเราสนิทกันก็จริงอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าเหมือนช็อตต่างๆที่เล่นกันมันก็ดูแบบทั่วไป
ต้องบิวไหมคะต้องบิวไหมคะ
ไม่ต้องบิวอะไรเลย สนิทกันอยู่แล้วไงไม่เห็นต้องบิวเลย
อ่ะแล้วมิวรู้สึกไงว่าพอลงไปแล้วหลายคนเข้าไปวีด
อ่า
หรอ
เขาบอกว่าเนี่ยแหละที่ทุกคนรอคอย
ก็น่ารักดีครับก็ถ้าทุกคนได้ดูแล้ว happy ก็ดีใจเหมือนกัน
แล้วหน้างานมันหวานไหมครับ
หน้างานหวานไหม
หมายถึงคอนเซปต์
หน้างานมันหวานไหมครับเออ
คอนเซ็ปต์
ตอนที่ถ่ายอะครับมันหวานไหมครับ
พยายามให้มัน cool ๆที่สุดแล้วเนี่ย
อ๋อครูเหรอ
เอาคือครูเอามัน
คือพยายาม
ใครเมื่อ
เท่ๆคูลๆเท่ๆ
ถ่ายให้มันดู
เออ
พี่มองไงก็หวานไง
ใครไอครับ
พี่มองไงก็หวานไง
แต่ภาพมันออกมาหวานนะ
หรอก็น่ารักดีครับ
นะ
อันนี้คือถ่ายที่ไหนที่เมืองไทยหรือที่
ถ่ายที่เมืองไทยเลย
อ๋อแสดงว่าเขากลับมาอยู่เมืองไทยแล้ว
ใช่ใช่ใช่ครับ
อยู่ยาวเลยไหมคะนี่สำหรับตุลหรือว่ายังไง
ก็อยู่ยาวเลยครับ
อ๋อ
ทำไม
จะมีงานคู่แบบนี้อีกไหมคะ
ก็ต้องรอติดตามครับผม เพราะว่าพอหลังจากถ่ายไปก็มีติดต่อมาเหมือนกัน
แล้วเชียงใหม่เป็นยังไงบ้างอากาศเราเปิดตอนเราไป
อากาศก็ตอนไปร้อนแล้วครับอากาศร้อนแล้วเพราะว่าคือได้ข่าวว่าก่อนหน้าตอนช่วงเขาดาวก็อากาศดีมากๆเลยแต่ตอนผมไปก็ร้อนแล้วแต่ดีก็ได้ไปเล่นน้องช้างก็เลยเย็นๆหน่อย
เพราะในภาพที่ลงก็คือไปเหมือนในที่ที่เราไม่เคยไป สักที่เลยหมายถึงว่าแต่ละสถานที่อ่ะ
ใช่ใช่เพราะว่าอันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ได้ลองไปเล่นช้างแล้วก็ฟาร์มนี้เขาน่ารักตรงที่เหมือนเขาเลี้ยงแค่ ห้าเชือก เราทำให้เหมือนแบบน้องๆก็กินอิ่มได้อาบน้ำทุกวันอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อันนี้ใครเป็นไกด์นำเที่ยวครับว่าแบบว่าพวกเราก็ลองไปเลยแบบเที่ยวเลยสำหรับพวกเรา
ไป ก็ลองไปเพราะว่าก็ลองถามเพื่อนๆแถวๆนั้นเหมือนกันว่าเอ้ยต้องไปร้านอะไรยังไงอะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างน้องพีเจที่เป็นน้องเจเจเขาก็เป็นคนเชียงใหม่อยู่แล้วเขาก็ไกด์มาได้ว่าเอ้ยไปมีร้านไหนน่าทานบ้างไปเที่ยวไหน
สำหรับพี่กดดันนะคนจับตามองเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยสำหรับเราจะไปไหนนะช่วงตอนนี้อะไรเงี้ย
ไม่ค่อยหรอกครับ
อืม
ก็รู้สึกว่าก็ใช้ชีวิตตามปกติไป
ดูเหมือนเราปล่อยจอยนะครับพี่มิวว่าใครจะคิดยังไงก็แล้วแต่อย่างนี้หรือเปล่าคะ
ก็ปล่อยจอยจริงอายุเยอะแล้ว
โอ้ย
<laughs> ขี้เกียจคิดเยอะแล้ว
อ่ะพี่มิวรู้สึกไงหลายคนหลาย
หลาย
คนเห็นภาพคู่รู้สึกว่า
คิดไปเลยเถิดแล้วว่าเออจริงม
จิ้นมากจิ้น
เออ
ากอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็เป็น ก็ไม่รู้ก็แล้วแต่คนแล้วกันครับเพราะว่าก็เคยสัมภาษณ์เรื่องการจิ้นไปแล้วแหละว่าแบบมันก็แล้วแต่ทางคนแล้วกันแค่แบบแค่ทุกคน happy ก็ดีแล้วก็แค่ไม่แบบไม่ไปทำร้ายอะไรใครกันก็โอเคแล้วครับ
เราสบายใจมาเพราะ feedback มันออกมาค่อนข้างดีหลายคนรู้สึกว่ายิ้มไปกับเราเชียร์แล้วอยากเห็นภาพคู่
ก็อยากจะขอบคุณทุกคนมากก็ถ้าทุกคน happy ก็ happy เหมือนกัน
เราอยู่ด้วยกันเรามีคำ เรียกแทนกันไหมครับ
ก็เรียกชื่อนั่นแหละ
เรียกชื่อเหรอ
เรียกชื่อ
ไม่เรียกคุณหรือเธออย่างเงี้ย
เรียกคุณเลย
เออ
<laughs> ไม่นะก็เรียกชื่อเลยนะครับ
เรียกชื่อ
และอย่างล่าสุดเหมือนแม่เราก็เองค่อนข้างที่จะเปิดกับเรื่องหัวใจของลูกเหมือนปล่อยลูกด้วยอย่างนี้เห็นที่แม่
ใช่ก็ทั้งมามาทั้งป๊าป๊าเลยครับเขาก็น่ารักแบบเหมือนเขาก็เหมือนให้โอกาสเราไม่ว่าเราจะชอบใครอะไรยังไงเรามีความสุขป๊าป๊ามาเขาก็มีความสุขด้วยเหมือนกัน
จริงๆมิวเนี่ย เป็นคนคุยเรื่องหัวจงหัวใจอะไรกับคุณพ่อคุณแม่ไหมคะหรือว่ายังไง
ก็ค่อนข้างน้อยครับก็ไม่ได้เหมือนเขาเปิดโอกาสให้เราแบบตัดสินใจได้เต็มที่เลยก็เลยแบบ มีปรึกษาบ้างนิดหน่อยแต่ว่าก็ไม่ได้แบบเล่าให้ฟังเยอะ
เหมือนเราก็มีโอกาส
ตอนนี้คุณพ่อคุณแม่เขาก็แบบว่ารับตุลเป็นลูกชายอีกคนแล้วเนาะ
เอออยากภาพล่าสุดสี่
อะไร
เออใช่ไหมเออ
คน
อะไรนะครับ
ที่ไปหากันอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไปทานข้าวด้วยกันอร่อยอร่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
เราได้เจอหมดแล้วใช่ไหม
เนี่ยคนก็คิดแล้วไงว่ามัน
ไปการเจอหน้ากันอะไรแบบนี้กับครอบครัว
ไฟเขียว พาไปเจอครอบครัว
โอ้ยไม่ พงเพื่อนก็พาไปเจอเยอะเหมือนกันน้องอะไร
เออ
สาบานนะ
เงี้ยจริง
เฮ้ย แรงเกิน
คิมมอนชาลอตวันนี้หมามาก็เอาพระมาให้เพราะคราวที่แล้วก็ไปบ้านแล้วเจอหมามา
เออ
อ๋อก็คือพาหลายคนไปเจอไม่ใช่แค่ตุลคนเดียวเนาะ
ใช่โอ้พาเพื่อนไปเจอหมามาเยอะครับ
เอาแล้ว
แล้วเขารับเป็นลูกชายอีกคนหรือยังคะ
ก็รับหลายคนได้ไหม
อ่า
ทั้งลูกชายและลูกสาว
เออ
ลุ้นได้
ไอ้อย่างเงี้ยอ่ะ
เอาพี่ดูได้ยินวะ
พี่
ที่บอกได้ยิน
เอาไปว่าอยากเป็นลูกสาวจังดูผมด้วยค่ะแล้วผมสั้นเลยค่ะ
นะ มามาครับมามา
มิวแล้วมันพี่ลุ้นพี่เชียร์ได้ไหมสำหรับมิวตุลเนี่ยเอาพูดกันตรงๆเนี่ยอะ
มามาครับ ก็แล้วแต่เลยครับ
อืม
ก็แล้วแต่เลย
ไม่ติด
เชียร์ได้ไม่ติดใช่ไหมเนาะ
มันแล้วแต่พี่ไม่ได้มันต้องแล้วแต่เราด้วยไงมันจะได้ไหม
เอาไม่ก็แล้วแต่เลยไม่แล้วแต่ผมสิ
แล้วหลังจากนี้จะมีทริปไหนต่อ
ไม่เกี่ยว ไปทริปไหนต่อเหรอครับ
วางแผนยัง
เอาเดี๋ยวแฟนคลับเขารู้สิ
ไม่เพราะว่าคู่เราส่วนมากจะต้องเป็นภาพพื้นทะเลอย่างเดียว
ภาคพื้นทะเลเหรอก็อาจจะได้ลองไปที่อื่นเหมือนกันก็คือกะว่ารอบนี้ก็คือจะพาที่บ้านไปด้วยครับพาปามาไปทริปด้วย
อันนี้
อีเวนต์คู่ล่ะครับคุณมิวมีป่ะ
ก็มีติดต่อมาเหมือนกันแต่ว่าก็ต้องรอติดตามว่ายังไงครับ
เอ อ
จริงๆพอถ้าต้องเล่นแสดงคู่กันมันเขินมาเพราะด้วยความที่ก่อนหน้านี้มันยังไม่สนิทกันแต่พอตอนนี้มันสนิทกันแล้วต้องมาเล่นซีรีส์ด้วยกัน
คือผมรู้สึกว่ายิ่งสนิทกันยิ่งดีนะมันจะได้มีการรับส่งอะไรอย่างแบบอย่างเรื่องมนต์รักลูกทุ่งเลยครับพอตอนแรกยังอย่างผมคิมมอนชาลอตเปาอะไรเงี้ยยังเพิ่งมาเจอกันครั้งแรกแต่พอได้มาเล่นด้วยกันแล้วพอสนิทกันมากขึ้นอ่ะมันยิ่งทำให้การถ่ายทำไปในทิศทางที่ดีมากขึ้น
และตุลเขาว่าไงบ้างพอคนจับจิ้นเราเยอะๆอย่างเงี้ยมีถามเขาบ้างปะ
ไม่ได้ถามเลยเพราะว่าเขาก็อยู่ในวงการนั้นมาสักพักแล้วเหมือนกัน
เออ
เขาจะกลับมาเหมือนเดิมไหมครับในการรับงาน
ก็คือเขามาอยู่เมืองไทยใช่ไหมเขาเรียนจบเรียบร้อยแล้ว
ใช่เรียนจบแล้ว
ตอนนี้ เนาะแล้วเขาจะกลับมารับงาน
ตอนนี้เขาก็จะค่อนข้างไปในทิศทางแบบทำธุรกิจที่บ้านมากกว่าครับผมก็ไปเรียนโทมาเรื่อง real estate กลับมาก็อาจจะไปในทางนั้นมากกว่าผมเก็บไว้ถามเขาไหมล่ะมาถามแล้วผมเยอะแยะเลยอ่ะ
ก็ไม่ได้เจออ่ะ
ก็เหรอ
เหมือนเขาไปเป็นนักธุรกิจเหรอไม่ใช่เหรอใช่ปะ
เออใช่ใช่ก็เชิงนั้นก็ดีแล้ว
อ่ะ
รวย
ขออีกหนึ่งเรื่องคำถามเดียวก็วาเลนไทน์หลายๆคนคาดหวังกันมากเลยครับ
ๆครับ
จริงๆ
ที่จะมาถึงอะไรเงี้ยมี plan มีทริปอะไรจากที่พี่มิวบอกว่าจะเอาครอบครัวไปด้วยอะไรเงี้ย
อ๋อ ก็เอาครอบครัวไปด้วยก็อาจจะเร็วกว่านั้นครับแต่ช่วงวาเลนไทน์ยังไม่แน่ใจยังไม่แน่ใจก็
เอาตรุษจีน
เอาตัวตีถึงก่อน
ไม่รู้ว่า ทำงานอะไรหรือเปล่าวันวาเลนไทน์
อ๋องานคู่วาเลนไทน์อย่างเงี้ยเหรอครับ
พาพ่อแม่ไปตรุษจีนเนี่ย ไม่ก็ต้องรอติดตาม
ตรุษจีนก่อน
ตรุษจีนก่อน
ก็คือเชียร์กันต่อไป
ก็ฝากเชียร์ทุกๆอย่างเลยเรื่องงานเรื่องความรักทุกอย่างเลยนะครับ
จ้า พี่รอเปิดตัวอยู่นะ
<laughs>
โอเคขอบคุณนะคะ
ขอบคุณทุกคนมากเลย
ขอบคุณนะ
อ่ะ
ครับ
ครับ
เอา
ขอบคุณมากเลยครับ
ขอความชัดเจนสถานะตอนนี้ของคุณมิว
อ่ะ
เฮ้ยสถานะตอนนี้ของคุณมิวสรุปโสดไม่โสด
ก็ไม่โสดไม่โสดก็โสด
อ่าโอเค
ไม่โสดไม่โสดนี่มีคนคุยหรือว่ามีแฟน
<laughs> เป็นเรื่องของอนาคตแล้วกันครับ <laughs>
อ่า
เดี๋ยวไม่โสดเนี่ยเป็นเรื่องของอนาคตอีกเหรอ
ไม่ก็เผื่อพี่จะถามคราวหน้าไง
ไม่หรอกเรื่องมีคนคุยกับเรื่องมีแฟนเป็นเรื่องของอนาคตใช่ไหม
ไม่หมายถึงพี่ๆจะถามคราวหน้าก็ได้
อ๋อ
<laughs> เก็บไว้ถามบ้าง
ก็เมื่อกี้บอก ไม่ก็เมื่อกี้บอกไม่โสด
วันนี้ถามเยอะแล้ว
ก็เมื่อกี้บอกไม่โสดมีคนคุยหรือว่ามีแฟน
ไม่โสดแล้วก็ฝากจินตนาการกันต่อนะครับ
แล้วคนที่คุยอยู่นี้ได้เริ่มจากเพื่อนไหมคะ
เริ่มจากเพื่อนไหมหรอ ก็ปกติก็ต้องเริ่มทำความค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์จากเพื่อนไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
กลุ่มคนที่ทำงานด้วยกันบ่อยๆนี่แหละใช่ไหมคะ
อะไรนะครับ
<laughs> กลุ่มคนที่ทำงานด้วยกันบ่อยๆนี่แหละใช่ไหมคะ
ไม่รู้เหมือนกันทำงานหลายคน
พี่มิวรู้ไหมว่าวันนี้เราเขิน
ผมเขินเหรอ
ใช่
จริงปะเนี่ย เสื้อแดงมัน reflect หรือเปล่า
เราก็รับไว้เหมือนกันนะ
โอเคนะ
ได้ขอบคุณทุกคนมากเลย
พี่ขอบคุณค่ะ
มิวถ่ายเดี่ยวก่อนลูก
Welcome to Star Society.